รักษาระยะของเราห้าห้า ห้าสาม ขบวนที่หนึ่งที่กำลังเดินผ่านท่านผู้มีเกียรติคือขบวนของคณะวิทยากร โอ้การเดินเข้มแข็งครับหน้ามองตรง ผ่านเคารพประธานครับ นี่ สวยงามขอเสียงปรบมือกับคณะวิทยากรด้วยครับ ขบวนต่อไปเป็นขบวนกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนบ้านศาลาสามัคคีโอ้โหสวยงามครับนี่ ท่านผู้กำกับรองผู้กำกับ สุดยอดลูกเสือฟันมืออย่างเข้มแข็ง แม่ ถือไม้งามของเรา แบกอาวุธเนี่ยหนึ่งร้อยองศา สุดยอดสั่งระวังได้อย่างเข้มแข็ง พัง นี่ สะบัดหน้ามายังประธานในพิธียกเว้น นายหมู่นะครับโอ้โหการฟันมือของลูกเสือสามัญสุดยอดขอเสียงปรบมือด้วยครับ ลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือเมื่อสักครู่สับเป็นเนตรนารีนะครับนี่ สง่างามครับสง่างาม นี่ รักษาระยะของแถว ผ่านไปแล้วครับกองลูกเสือสามัญจากโรงเรียนบ้านทนง ตามมาด้วยกองลูกเสือสามัญจากโรงเรียนบ้านกวน ดูจุดเลี้ยวจุดหมุน พี่น้องเราก็นำไปฝึกให้กับลูกๆนักเรียนต่อไปนะครับ เรามีระยะเวลาในการฝึกเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นในสำหรับวันนี้ปั่นแขนให้เข้มแข็ง ตบเท้าให้เข้มแข็ง ปับ ปับโอ้โห นี่คือบุคลากรทางการลูกเสือที่แต่ละโรงเรียนส่งมา สุดยอดมาก การตีธงถูกต้อง ขอเสียงปรบมือกับกองลูกเสือสามัญ ลำดับต่อไป เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วกองลูกเสือสำรองจากโรงเรียนบ้านปราสาทเบง สามรุ่นที่ผ่านมาสำรองได้แชมป์หมดเลย โอ้โหรุ่นเขาตั้งใจมาก ฮึบ นี่การรักษาระยะห่างโอ้โหฝึกมาดีเหลือเกิน อ่าปรบมือให้กับกองลูกเสือสำรอง โอ้โหครับลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือสำรองจากโรงเรียนบ้านกวน โอ้สำรองนี่เขาฝึกระยะค่อนข้างมันค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีครับ ดีครับโอ้โห เขาเอาทีเด็ดไว้ตอนสุดท้ายนี่เองไอหันได้ถูกต้อง ธง ดูการตีธงนะครับ ปั๊บสวยงามมากคณะวิทยากรภูมิใจมากครับ ไหลขวาทำปุ๊บมือน้องจะแนบข้างลำตัวเลย นายหมูมองตรงคนต่อไปสะบัดมาทางขวา เมื่อผ่านธงเขียวใครผ่านก็สะบัดกลับคืน โอ้โหสวยงามนี่คือความภาคภูมิใจของเราครับระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง คณะบุคลากรทางการลูกเสือของรุ่นที่สี่สุดยอด เมื่อไปถึงจุด ที่เรายืนแล้ว รองผู้กำกับจะสั่งนะครับจะสั่งหยุด แล้วก็สั่งเรียบอาวุธตามระเบียบพักไว้